สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องของวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ตรงกับวันเสาร์เนาะมื้อนี้แม่เพนกามาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องเพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพนและเข้ามาคอมเมนต์ให้ F อ่าให้ทั้งสี่เซียนด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ฝากด้วยจะลงแนวทางใดๆลงไปกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่ามาถามข่าวแน่ค่ะ เป็นจังใดแน่เมื่อวานนี้ผู้ใดมาแน่ค่ะลาวพัฒนาลาวคักๆนะคะ ของพา channel ก็เข้าอีกแล้วเนาะสองงวดแล้วค่ะ งวดที่แล้วงวดก่อนก็เข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆ งวดนี้ก็เข้าที่สามหกตรงๆนะคะ เอฟ ซี หกสามเนาะเลขออกหกสามเพิ่นให้มาสามหกตัวกลับค่ะเนาะบ่แม่นตรงค่ะอ่ะก็ถือว่าเข้าแล้วสองงวดแล้วเด้อเนาะส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ก็เด้งบนล่างอีกแล้วนะคะ สูตรนี้มาเดินดีค่ะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นกำลังเดินดีเด้อเพิ่นว่าเนาะสามงวดติดแล้วเนาะที่เด้งบนล่างนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งพิจารณาเอาเนาะของแต่ละเซียนของแต่ละสำนักที่ให้แนวทางมานะคะ เดี๋ยวเพิ่นให้มามื้อใดเพิ่นแม่เพ็ญจะรีบลงให้เด้อเนาะลาวพัฒนาของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ เด้งบนล่างอีกแล้วงวดนี้แต่ว่าอ่าเข้าชุดเน้นบนและเข้าชุดรองล่างเนาะทั้งหมดมีหกคู่เนาะของเพิ่นเนาะก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสามงวดติดแล้วจ้าอ่ะเป็นจังใดเฮาก็มาตามเอาตัวเลขแนวทางฮานอยกันก่อนเนาะของวันที่เก้าของมื้อนี้เนาะนี่ค่ะก่อนอื่นก็เฮาก็มาเบิ่งผลงานของวันที่แปดกันก่อนค่ะเมื่อวานนี้วันที่แปดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดผลฮานอยสามนอยที่ออกได้แก่นอยพิเศษบนออกสามเจ็ดห้าล่างออกสี่ศูนย์ฮานอยปกติบนออกห้าสี่สามล่างออกหนึ่งหกฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์หกห้าล่างออกศูนย์สี่นะคะ มาเบิ่งของเซียนเชียงใหม่นะคะเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดบนล่างสามกับสี่นะคะ จับคู่เออวิ่งลูดบนล่างให้เน้นสามรองสี่ก็มาทั้งตัวเน้นและตัวรองเนาะตัววิ่งตัวลูดส่วนตัวจับคู่เข้าเข้าสองฮานอยนะคะก็คือสี่ศูนย์เนาะหรือว่าศูนย์สี่ สี่ศูนย์ออก ตรงๆล่างของนอยพิเศษและศูนย์สี่ ออกตัวกลับล่างของนอย วี ไอ พี นะคะเข้าสองฮานอยค่ะคู่เดียวเข้าสองฮานอยเนาะ ส่วนของพหัส channel ให้วิ่งลูดเด่นสามรองสองตัววิ่งตัวลูดก็มาที่สามแต่ว่าจับคู่ให้บอเขาเนาะ ส่วนของเซียนอุดรวิ่งลูดหกกับหนึ่งนะคะหกก็มาหนึ่งก็มามาด้วยกันเลยเนาะ ก็คือหกหนึ่งเลขออกหนึ่งหกล่างของนอยปกตินะคะของเซียนอุดร ส่วนเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดก็มาตัวเด่นหนึ่งและมาตัวรองศูนย์เนาะจับคู่ให้เข้าค่ะ เข้าทั้งสามฮานอยเลยก็คือ ศูนย์สี่หรือว่าสี่ศูนย์ตัวกลับนอยพิเศษล่างและหนึ่งหกเนาะตรงตรงล่างของนอยปกติแล้วก็มาศูนย์สี่ตรงตรงนอย วี ไอ พี นะคะของเซียนโคราชเด้งสามฮานอยค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของเซียนโคราชลาวก็เข้านะคะ เอฟ ซี เข้าเจ็ดสี่เนาะ อ่ะ ได้ผลฮานอยของวันที่แปดกันแล้วค่ะมาเอาตัวเลขของวันที่ เก้ากันต่อเลยวันนี้ค่ะวันที่เก้า ของเซียนเชียงใหม่ฮานอยรวมวิ่งลูดเด่นที่ศูนย์นะคะเด่นที่ศูนย์รองเก้าเด้อจ้านอนเด่นที่ศูนย์รองเก้า ส่วนจับคู่ชุดเน้นก็จะเป็นศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าชุดรองเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าและเก้าแปดเด้อจ้า ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ทำผลงานออกมาได้ สองฮานอยนะจ๊ะ เอฟ ซี ก็คือฮานอยพิเศษและฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้ เมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสอง ตัวเนาะทั้งตัวเด่นและตัวรองส่วนวันนี้วิ่งลูดที่เด่นศูนย์รองเก้า จับคู่ชุดเน้นศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าและศูนย์เก้าชุดรองเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าและเก้าแปดนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราชเลย วันนี้เซียนโคราชวิ่งลูดเด่นสองรองหนึ่งจับคู่ให้ชุดเน้นสองศูนย์ สองหก สองแปด สองเก้า ชุดรองหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปด และหนึ่งเก้านะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชเนาะให้วิ่งลูดเด่นหนึ่งรองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่จุดเน้นมาหนึ่งฮานอยก็คือนอยปกติหนึ่งหกล่างตรงๆเนาะ และ มาชุดรองสองฮานอยก็คือศูนย์ สี่และสี่ศูนย์ล่างของนอย พิเศษและ วี ไอ พี ก็ทำผลงานออกมาได้ทั้งสามฮานอยเลยเนาะส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สองรองหนึ่งจับคู่สองศูนย์ สองหก สอง อ่า สองแปด สองเก้าเนาะชุดรองหนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งแปดและหนึ่งเก้านะคะเอาแคปหน้าจอเอาสองเสี้ยนกันไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปตามอีกสองเสี้ยนนะคะ แคปหน้าจอเด้อวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆต่อนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้องคำแพง channel โชคหมานร่ำรวยกันทุกคนทุกวันนะคะมือใดก็ขอให้โชคหมานทุกมือทุกวันค่ะ แคปหน้าจอกันได้หรือยังคะไปต่อเด้อค่ะ เอฟ ซี อ่ะเข้ามาต่อที่ของเซียนอุดรกันเลยวันนี้ฮานอยรวมเซียนอุดร ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกรองแปดนะคะเด่นที่หกรองแปดจับคู่ชุดเน้นหกศูนย์ หกห้า หกเจ็ดแล้วก็ชุดรองแปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ดนะคะของเซียนอุดรค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ เซียนอุดรให้วิ่งลูดเด่นหกรองหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาทั้งหกมาทั้งหนึ่งนะคะมาด้วยกันเลยกอดคอกันมาน้อยปกติเนาะค่ะเพิ่นให้มาหกหนึ่งเลขออกหนึ่งหกล่างของน้อยปกติก็ถือว่าเข้านะคะซื้อเลขทุกตัวต้องกลับด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนวันนี้ วิ่งลูดเด่นที่หกรองแปดจับคู่ชุดเน้นหกศูนย์ หกห้า หกเจ็ดแล้วก็ชุดรองแปดศูนย์ แปดห้าและแปดเจ็ดนะคะ อ่ะมาต่อที่ของพหัส channel นะคะ วันนี้พหัส channel ให้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองสามนะคะฮานอยรวมเด่นที่สี่รองสามวันนี้เนาะจับคู่ชุดเน้นสี่สอง สี่แปด สี่เก้าชุดรองสามสอง สามแปดและสามเก้าเด้อจ้ะเนาะฮานอยรวมของพหัส channel วันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ให้วิ่งลูดเด่นที่สามรองสองตัววิ่งตัวลูดมาตัวเด่นสามอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สี่รองสาม จับคู่ชุดเน้นจะเป็นสี่สอง สี่แปด สี่เก้า ชุดรองจะเป็นสามสอง สามแปด และสามเก้าเด้อจ้ะ เอฟ ซี ทั้งช่องก็มาแคปหน้าจอเอากันก่อนค่ะ แนวทางฮานอยรวมเซียนอุดรและพหัส channel กันก่อนเด้อ เอาได้กันหรือยังคะวันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างอีกเนาะค่ะ ขอให้แตกทั้งสามฮานอย เอฟ ซี ทั้งช่องจะได้มีกำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ่นเนาะแล้วก็ได้ค่ะปะทูแต่ละมือแต่ละวันค่ะเนาะแม่เพ่นกับว่างแนวทางให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพิจารณากันเอานะคะ ตัวเลขจะเข้าจะหลุดก็อยู่ที่อ่าดวงด้วยเนาะ <laughs> บางเทื่อดวงบ่มีซื้อตัวใดก็ยังบ่ถูกเนาะคือแม่เพ็ญเนาะซื้อตามอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะซื้อเลขลาวตลอด สามสี่ งวดหลุดเบิดซุงวดหยุดปั๊บเด้งบนเด้งล่างทั้งสามงวดติดนะคะ เอฟ ซี เบิ่งนี่ล่ะดวงช่วงดวงเฮาบ่มีช่วงดวงเฮาตกเนาะกับโชคกับลาภกับการเสี่ยงโชคมันก็บ่ถูกจับตัวใดซื้ออาจารย์ใดแม่นๆมาซื้อก็บ่ถูกเนาะค่ะ เอฟ ซี อะซ้ำนี่ล่ะค่ะแม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคหมานเฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จะเดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าสวัสดี